ว่าดีถึงขั้นซับเหงื่อเลยนะฮะตอนนี้
ร้อน
<laughs> ร้อนร้อนร้อนว่าดีนี่นี่นี่เล็กแห้งยำนะฮะ อืม มาสักคำหนึ่งสักคำหนึ่งสักคำหนึ่งใส่เครื่องครบก่อน โอ้โหมาฮะลุยครับ อือหือ เป็นนี่นะฮะเกาเหลาผ้าขี้ริ้วนะครับใส่พริกไปหนึ่งช้อนนะฮะแล้วเป็นความฟินนะฮะตามด้วยแคบหมูไว้แบบนี้
โอ้โห
ปูปลาเปียแปะเลยสุดๆโอ้โห
ป๊อกแป๊กของจริง
ปอแปะปูปลาของจริงฮะนี่ผ้าขี้ริ้วครับ โอ้โหเน้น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 มา ลุยครับ สวรรค์เลยอ่ะ กรุบกับเส้นเล็กเยอะเลย ดีมากอืม อืมครับ ลุยฮะ เรื่องกันดีกว่าครับร้านเจ๊แดงนะฮะหน้าวัดลวกนะครับนี่หกชามของเราไปแล้วลุย อืมลวกถึงหกเลยนะฮะเด็ดมากริ้วนะฮะมีเนื้อนะฮะมีลูกชิ้นแล้วก็มีเนื้อเปื่อยนะครับนี่วันนี้หมกหมดนะฮะไม่เป็นไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ฟินสุดๆไปไปลุยกันนะ
พักเส้นจ้ะ
พักเส้นไว้นะฮะก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้เขาบอกว่าเด็ดมาก
อันนี้ชามละอุกระเด็นค่ะคุณ
สิบห้าบาทนะชิมน้ำก่อนนะครับ
ชามละสิบห้าบาท
อร่อย
มีทั้งเนื้อและหมู
อร่อยเลย นี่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  โหยผ้าขี้ริ้วติดมาด้วยมาฮะ
โอ้มีให้ผ้าขี้ริ้วด้วย
ใช่เด็ดมากอันนี้ลุยครับ
ไม่ค่อยได้เห็นนะ
อืม ดีมาก
เป็นไงเผ็ดเปรี้ยวไม่ไม่ติดหวานหรือยังไง
ไม่
อธิบายค่ะคุณ
ไม่ติดหวานเลยรสชาติกลมกล่อมมากดีจริงๆดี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 เลยแล้วแล้วเขาเข้มข้นแซ่บดี อืมเด็ด
คุณจะกินอย่างเดียวไม่ได้นะคะ
ครับผมครับสติแตกสติแตกขอลงพี่เพิ่มสักหน่อยนึงนะครับ เสียดายวันนี้หมกหมดนะฮะนี่เดี๋ยวเรือ โอ้โหดูดูดูมีเนื้อมีลูกชิ้น
วันนี้เรามาสายมากประมาณสามบ่ายสามแล้ว
ใช่ฮะสามโมงลุยครับ
ของครบหมดบางอย่าง
อืม
ก็เลยไม่มีหมก
ดี สูตรเต้าหู้ยี้อร่อยมาก
อ๋อนี่คือเขาไม่เต้ายุเต้าหู้อยู่ข้างในเลยเหรอ
สุดๆเลย อืมเขาราดมาให้เลย มาแล้ว ลุยครับ อืม เฮ้ยซุปจะดีมาก
ชามจิ๋วๆอย่างนี้นะคะโอปป้ากินยี่สิบชามสบาย
และนี่นะฮะเกาเหลาผ้าขี้ริ้วนะครับใส่พริกไปหนึ่งช้อนนะฮะแล้วเป็นความฟินนะฮะตามด้วยแคบหมูไว้แบบนี้
โอ้โห
ปูปลาเปียแปะเลยสุดๆโอ้โห
ป๊อกแป๊กของจริง
ปอแปะปูปลาของจริงฮะนี่ผ้าขี้ริ้วครับ โอ้โหเน้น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 มา ลุยครับ สวรรค์เลยอ่ะ กรุบกับเส้นเล็กเยอะเลย ดีมากอืม อืมครับ ลุยฮะ เผ็ดมากเลย อืม นี่เลยจะฟินกว่านี้อีกแล้วอ่ะ อืมเนี่ยมาครับ ลุยครับ
ฟินไปถึงคางตลอด
ดีนี่นี่นี่เล็กเล็กเล็ก ยำแห้งยำแห้งยำอืม
เออเดี๋ยวจะลองกินแห้ง
อืม นี่ใส่ซีอิ๊วดำหนึบหนับหนึบหนับแบบนี้ อืม
เติมพริกอีก
ขอพี่เพิ่มหน่อยเถอะ อือคำเดียวรู้เรื่องอย่างเงี้ยฮะ มาโอ้โหน้ำแห้งยำครับลุยครับ
โหพริกเกาะเพียบไปหมด บ้าบอ
อืม หอมซีอิ๊วดำมากอร่อยมากพอดี
กินทั้งน้ำทั้งแห้งทั้งเกาเหลา
เอาทุกอย่างครบไปครับนี่
จ้ะ
เครื่องครบนะนี่ฮะมา อือเด็ดจริงอ่ะลุยฮะ อร่อยมาก ขึ้น โอ้ยลุยฮะ ก๋วยเตี๋ยวเรือเจ๊แดงหน้าวัดลวกนะครับสมุทรปราการนะฮะสุดยอดมากครับเด็ด เกาเหลาผ้าคีริ้วโดนจัดว่าเด็ด